สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคนดวงดีสองห้าสองห้า Channel นะคะ คลิปนี้นะคะเป็นเด่นบนสามตัวนะคะ เดินหลักสิบ เป็นสูตรใหม่นะคะ วิธีการคำนวณนะคะ ใช้รางวัลเลขหน้าหมุนครั้งที่หนึ่ง ใช้หลักหน่วยนะคะ คูณสอง ใช้รางวัลเลขหน้าหมุนครั้งที่สองนะคะ ใช้หลักหน่วย สี่คูณสองนะคะ ได้ แปดนะคะ บวกสี่หลักหน่วย บวกแปดนะคะ คงที่ แปดบวกสี่นะคะ เป็นสิบสอง สิบสองบวกแปดนะคะ เป็นยี่สิบนะคะ ใช้ศูนย์ ศูนย์นะคะ บวกสอง ได้สอง สองบวกหนึ่งนะคะ ได้สามนะคะ เลขที่ออก ห้า ศูนย์ สี่นะคะ เข้าที่ศูนย์นะคะ หลักสิบ ต่อมานะคะ แปดคูณสองนะคะ ได้สิบหก บวก หกนะคะ บวกแปดคงที่ หกบวกหกนะคะ เป็นสิบสองนะคะ สิบสองบวกแปดได้ยี่สิบนะคะ เลขเด่นตัวแรกคือศูนย์ ศูนย์บวกสองนะคะ ได้สอง สองบวกหนึ่งนะคะ ได้สาม เลขที่ออกนะคะ ห้า ศูนย์ สามนะคะ เข้าที่ศูนย์หลักสิบนะคะ ต่อมานะคะ เก้าคูณสองนะคะ เป็น สิบแปด บวก ห้านะคะ หลักหน่วย บวกตามด้วยแปด คงที่ แปดบวกห้านะคะเป็นสิบสาม สิบสามบวกแปดได้ยี่สิบเอ็ดนะคะเลขเด่นตัวแรกคือหนึ่ง หนึ่งบวกสองนะคะได้สาม สามบวกหนึ่งนะคะ ได้สี่ เลขที่ออกนะคะสาม สาม หก เข้าที่สามนะคะหลักสิบ ต่อมานะคะ หนึ่งคูณสองนะคะได้ สองบวกหนึ่ง หลักหน่วยนะคะ บวกแปด คงที่ สองบวกหนึ่งเป็นสามนะคะบวกแปดเป็นสิบเอ็ด เลขเด่นตัวแรกคือหนึ่งนะคะ หนึ่งบวกสองได้สามนะคะสามบวกหนึ่ง ได้สี่นะคะเลขที่ออก ศูนย์สี่หนึ่งนะคะ เข้าที่สี่นะคะหลักสิบ ต่อมานะคะ แปดคูณสองเป็น สิบหกนะคะ บวก เก้า บวก แปดคงที่นะคะ หกบวกเก้านะคะเป็นสิบห้า สิบห้าบวกแปดนะคะเป็นยี่สิบสามนะคะ เลขเด่นตัวแรกคือสาม สามบวก สองนะคะได้ห้า ห้าบวกหนึ่งนะคะ ได้หกเลขที่ออกนะคะแปด หก เจ็ดนะคะ เข้าที่หก หลักสิบนะคะ งวดต่อมานะคะ สี่คูณสองนะคะได้ แปด บวก สองหลักหน่วยนะคะ บวกแปดคงที่ แปดบวกสองนะคะเป็นสิบบวกแปดเป็นสิบแปดเลขเด่น ตัวแรกนะคะคือแปด แปดบวกสองได้ สิบใช้ศูนย์ ศูนย์บวกหนึ่งนะคะได้หนึ่ง เลขที่ออกนะคะ หก ศูนย์ หกนะคะเข้าที่ ศูนย์นะคะ ต่อมานะคะสามคูณสอง ได้หกนะคะ บวกศูนย์หลักหน่วย บวกแปดนะคะคงที่ หกนะคะบวกศูนย์บวกแปดเป็นสิบสี่นะคะเลขเด่นตัวแรกคือสี่ สี่บวกสองนะคะ ได้หก หกบวกหนึ่ง ได้เจ็ดนะคะ สูตรนี้เป็นสูตรใหม่นะคะเลขเด่นที่ได้เดินที่หลักสิบนะคะได้สี่ หก เจ็ดนะคะ แล้วก็มีสูตรเก่านะคะอีกสูตรหนึ่งนะคะเป็น สูตรนี้นะคะปกติ แต่เดิมนะคะใช้สี่ตัวนี้แอดขยายเป็นห้าตัวนะคะ สถิตินะคะย้อนหลังนะคะตั้งแต่งวดนี้นะคะเลขที่ออกสามเก้าห้านะคะ จนถึงงวดปัจจุบันนะคะ ถ้าใช้สี่ตัวนะคะ งวดที่ผ่านมา มีหลุดไปหนึ่งงวดนะคะ งวดที่ออกแปดหกเจ็ดนะคะงวดนี้หลุดนะคะถ้าใช้สี่ตัวนะคะ แล้วก็งวดที่ผ่านมานะคะหก ศูนย์หกนะคะกลับมาเข้านะคะอันนี้แอดขยายเป็นห้าตัวนะคะ ส่วนงวดนี้นะคะเลขเด่นที่ได้นะคะก็คือสี่ ห้า หก เจ็ด แปดนะคะ เลขนะคะก็จะมีตัวที่ชนอยู่ที่สี่แล้วก็หกแล้วก็เจ็ดนะคะส่วนมากสองแถวนี้นะคะไม่ ไม่ค่อยเดินนะคะ แถวที่แถวที่สองนี้นะคะนับจากแถวนี้แถวนี้แถวที่หนึ่งนะคะเพิ่งเดิน งวดนี้นะคะเพียงงวดเดียวส่วนแถวที่สองนะคะ ก็ เดินเพียงแค่สองงวดนะคะส่วนมากเนาะ จะเดินอยู่ที่ นี่นะคะ สองแถวนี้นะคะก็ตามนี้เลยค่ะ เลขเด่นที่ได้ก็คือสี่ ห้า หกนะคะแล้วก็สูตรใหม่เนาะ สี่ขออภัยค่ะ เลขเด่นที่ได้นะคะก็คือสี่ ห้า หก เจ็ด แปดนะคะใช้ห้าตัว ส่วนสูตรใหม่นะคะ เลขเด่นที่ได้ก็คือสี่ หก เจ็ดนะคะเลขก็ จะชนเด่นๆอยู่ที่ หกแล้วก็เจ็ดนะคะ คลิปนี้นะคะก็มีเท่านี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ